แหม่มคนนั้นอายุประมาณ40ปี ซึ่งถ้าหากเป็นคนไทย ก็อาจจะยังแลดูสาวไม่น้อย แต่ร่างกายของผู้หญิงฝรั่งนั้นเติบโตเร็วจนทำให้แลดูแก่กว่าอายุ แต่ความเปล่งปลั่งเต่งตึงของหล่อนนั้นหาได้น้อยลงไม่ หลิวรอยของความสูงอายุเริ่มปรากฏให้เห็น โดยเฉพาะที่รอยตีนกาที่บริเวณหางคิ้ว และความไม่กระชับของกล้ามเนื้อที่แขน เขาของความงามของหล่อน ยังมีให้เห็นอยู่อย่างชัดเจน หล่อนพบและรู้จักกับธนุษในห้องอาหารเล็กๆของเกสต์เฮาส์แห่งนั้นในตอนเช้าวันหนึ่ง ชายร่างสูงผิวคล้ำ พยายามแล้วที่จะลงไปกินอาหารในห้องอาหารนั้นแต่เช้า เพื่อหลีกเลี่ยงลูกค้าคนอื่นๆเขานึกว่าเขาประสบความสำเร็จ และเริ่มกินอาหารเช้ามื้อนั้นแล้ว เมื่อหล่อนโผล่เข้าไปในห้องอีกคนหนึ่ง หล่อนเลือกคอนเฟลก หรือข้าวโพดแห้งที่ทำเป็นเกล็ด ซึ่งฝรั่งนิยมกินใส่นมสดเป็นอาหารเช้า แล้วก็ตรงมานั่งที่โต๊ะตัวเดียวกันกับเขา ตื่นเช้าเชียวนะอังเดร หล่อนทักเขาโดยชื่อปลอมนั้น สำเนียงภาษาอังกฤษของหล่อนแปลง เพราะหล่อนเป็นชาวเยอรมัน หล่อนเคยพบกับเขามาก่อนแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่หล่อนและเขา ร่วมโต๊ะอาหารเดียวกัน2 ต่อ 2ธนุษจำเป็นต้องอนุโลมโดยยิ้มและตอบว่า คุณก็เช้าเหมือนกันฮิลดา ฉันจะไปลงเรือเที่ยวดูวัดริมคลอง หล่อนบอกแม้เขาจะไม่ได้ถาม ตาเป็นประกายส่อความกระตือรือร้น คุณรู้ไหมบางกอกนี่นะ อาจจะเป็นมหานครเป็นเมืองคอสโมโพลิตันก็จริง แต่ก็ยังมีของเก่าของดีหลงเหลืออยู่มากมาย โดยเฉพาะตามวัดริมคลอง ตามริมถนนห่างคลองผมก็ยังดูไม่หมดเลยธนุษตอบด้วยความระมัดระวัง เขาต้องคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าเขาไม่ใช่คนไทย แต่เป็นฝรั่งนักท่องเที่ยวชาวเบลเยียม โบราณสถานในเมืองน่ะมันถูกทำลายเสียจนป่นปี้แล้ว แต่ริมคลองยังมีดีๆไว้ให้ชมมากมาย คุณสนใจโบราณวัตถุไทยไหมล่ะ ฮิลดาพูดขณะที่เทนมสดลงไปบนข้าวโพด ผมสนใจอยากจะเอาไปไว้ที่บ้าน แต่ราคาของเก่าที่เมืองไทยนี่แพงเหลือเกิน ที่สำคัญก็คือ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นของเก่าจริงหรือเปล่า มีคนบอกว่าฝีมือปลอมของคนไทยนั้นเยี่ยมจริงๆธนุษบอกพลางใช้ส้อมไล่อาหารในจาน เพราะเหตุนั้นนะสิ ฉันจึงไม่ซื้อ ฉันตั้งใจจะชมเท่านั้น และเลือกชมสิ่งที่แน่ใจว่าเป็นของเก่าจริงๆ อย่างภาพเขียนผนังโบสถ์ตามวัดนั่นแหละ แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ ฮิลดาหยุดเคี้ยวอาหารขณะที่พูด ธนุษรู้สึกโล่งใจที่หล่อนพูดถึงแต่เรื่องโบราณวัตถุ แต่แล้วหล่อนก็เปลี่ยนไปหาเรื่องที่เขากลัวอยู่แล้วว่าหล่อนจะถาม คุณทำอะไรอยู่ที่บรัสเซลนะ ผมเป็นวิศวกร ธนุษตอบอย่างคล่องแคล่ว และเพราะคาดคะเนอยู่แล้วว่าหล่อนอาจจะถามต่อ จึงชิงบอกเสียก่อนว่า ผมเป็นวิศวกรไฟฟ้ามีหน้าที่ออกแบบเครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับไฟฟ้าให้แก่บริษัท ฉันดูคุณไม่ออก คุณมาเที่ยวเมืองไทยยังไงจึงไม่เห็นคุณออกไปหาความสุขตามบาร์และไนท์คลับอย่างผู้ชายอื่นๆเหล้าคุณก็ดื่มน้อยและดูเหมือนจะเก็บเนื้อเก็บตัวมาก ประโยคนั้นยิ่งรัดตัวธนุษแคบเข้าไปอีก ชีวิตแบบนั้นผมฉายมาจำเจจนเบื่อแล้วฮีดา อีกอย่างหนึ่งคุณก็บอกเมื่อกี้นี้เองว่า เมืองไทยมีของดีๆอยู่อีกเยอะแยะ ผมเองก็สนใจของดีเหล่านั้นเหมือนกัน ทำไมเราจึงจะไปสนใจกับขยะที่หาที่ไหนก็ได้ ธนุษบอกขณะที่สบตากับหญิงสาวต่างชาติ เขาไม่ลืมว่าขณะนั้นเขาใส่คอนแทคเลนส์ที่ทำให้ตาของเขาเป็นสีฟ้า คุณมีครอบครัวแล้วหรือยัง หล่อนถามอย่างกล้าตามแบบหญิงฝรั่ง มีแล้ว ธนุษหวังว่าคำตอบที่เป็นเท็จนั้นจะยับยั้งหล่อนเอาไว้มิให้ลุกใกล้เขาเข้ามาอีก แต่เขาพูดว่าผิดคาดเช่นเคย หล่อนถามต่อไปอีกว่า ภรรยาของคุณเป็นคนยังไงนะ ทำไมคุณไม่พาเธอมาเที่ยวบางกอกด้วย หรือมิฉะนั้นก็พาเธอไปฮันนีมูนอีกครั้งหนึ่งที่ภูเก็ต หรือสมุย ภรรยาผมต้องดูแลลูกและบ้าน ความระมัดระวังของธนุษยิ่งมากขึ้น เรื่องโกหกนั้นแม้จะเตรียมเอาไว้แล้วเป็นอย่างดีเพียงใด แต่โอกาสที่จะบกพร่องหรือผิดพลาดก็มีมาก และอาจเกิดขึ้นได้เสมอ นอกจากนั้นคราวนี้ผมมาบางกอกด้วยธุรกิจของบริษัท ไม่เหมาะที่จะเอาครอบครัวมาด้วย ถ้าเป็นการหยุดพักผ่อน ก็เป็นไปอีกเรื่องหนึ่ง คุณมีลูกกี่คนนะ โตแล้วหรือยัง มีรูปพกติดกระเป๋ามาหรือเปล่า ฉันอยากจะขอดู เป็นคำถามอีกข้อหนึ่งที่ธนุษมิได้เตรียมตอบ ผมไม่ชอบพกรูปคนที่ผมรักไว้กับตัว ถ้าเผื่อมันถูกหลวงไปพร้อมๆกับเงินและบัตรต่างๆ ผมจะเสียดายมากกว่าของอื่นพวกนั้น ธนุษตอบหน้าตาย ดูเหมือนคุณจะมีคำตอบสำหรับทุกคำถามเลยนะ หล่อนปลารภ ก่อนที่จะเปลี่ยนเรื่องอื่นอีกว่า ค่ำวันนี้คุณว่างไปดินเนอร์ด้วยกันไหมล่ะ พวกเราจะออกไปกินอาหารทะเลกัน มีฉันแล้วก็มีอีดิธและเอ็ดเบิร์ด ธนุษรู้จักผู้ที่หล่อนออกชื่อทุกคน เพราะเป็นแขกฝรั่งที่ร่วมเกสต์เฮาส์แห่งนั้นทั้งหมด ขอบคุณที่เชิญ แต่เผอิญจริงๆผมรับเชิญพนักงานของบริษัทที่ติดต่อกันเอาไว้แล้ว กึ่งธุรกิจนะ เอาไว้โอกาสหน้ากันแล้วกัน ธนุษตอบ โดยที่ธนุษมิได้คาดหมาย หญิงสาวเอามือขวาของหล่อน วางลงบนหลังมือซ้ายของเขาอย่างถือวิสาสะ หล่อนชักมือกลับโดยเร็ว สีหน้าส่อความพิศวง ขณะที่ถามเสียงแหลมว่า เอ๊ะ อันเดร คุณไม่สบายนี่ ตัวคุณเย็นเฉียบเลย ธนุษพยายามยิ้ม เขารู้ว่าความเย็นที่หลังมือของเขาเป็นเพราะถุงมือที่สวมอยู่ เพื่อให้แลดูเหมือนผิวของฝรั่งนั้น ทำด้วยวัสดุที่ดูดและอมความเย็นเอาไว้ได้มากและนานกว่าผิวหนังตามธรรมชาติ เขาตอบด้วยเสียงปกติว่า ผมรู้สึกไม่สบายจริงๆแหละฮิลดา ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ดูเหมือนเครื่องปรับอากาศในห้องจะชำรุด พยายามลดอุณหภูมิแล้วแต่ไม่สำเร็จ คุณมียากินหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปหยิบยามาให้นะ หล่อนถามอย่างเป็นห่วงและหวังดี ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมมียาอยู่ในห้องและจะขึ้นไปกินยาเดี๋ยวนี้เลย ธนุษปฏิเสธขณะที่ลุกขึ้นยืน ธนุษคิดว่าเหตุการณ์คงจะยุติลงเพียงแค่นั้น แต่เขาก็คาดผิดอีก ตอนดึกคืนนั้น หลังจากที่กลับจากนัดหมายของเขาแล้ว ขณะที่อดีตผู้บังคับหน่วยปราบปรามกองโจรในร่างจำแลงของฝรั่ง นั่งอยู่ในห้องพักของเขา ธนุษก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง 2-3 ครั้ง เมื่อเขาลุกขึ้นไปเปิดประตู ก็พบแมนฮิลดายืนอยู่ มือถือจานใส่เค้กชิ้นหนึ่ง คุณเป็นยังไงบ้างอันเดร หล่อนโปรยยิ้มให้เขาธนุษสังเกตเห็นว่าหล่อนสวมเสื้อติดกระโปรงแบบหลวมโคร่ง เหนือผ้าบางทำให้แลเห็นอวัยวะที่อยู่ภายในได้ค่อนข้างจะชัด เขาได้กลิ่นเหล้าซึ่งคงจะมาจากปากของหล่อน ฉันเอาเค้กมาฝากคุณชิ้นหนึ่ง ขอบคุณมาก ผมกินอาหารค่ำแล้วและตามปกติจะไม่กินอะไรอีก แต่จะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ธนุษบอก ขณะที่เอื้อมมือไปจะรับจานเค้กเพื่อไม่ให้เสียมารยาทและไมตรี โดยที่ธนุษไม่รู้ตัว ฮิลดาก้าวเข้าไปชิดตัวเขา เป็นเหตุให้ชายร่างสูง ซึ่งขณะนี้ผิวไม่คล้ำเพราะการปลอมตัว ต้องก้าวถอยไปข้างหลัง หล่อนไม่ส่งจานเค้กให้เขา แต่หันไปวางมันลงบนโต๊ะใกล้ๆตัว เมื่อหันกลับไปและตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่ง ฮิลดาก็โถมเข้ากอดเขาเอาไว้เต็มอ้อมแขน อันเดร ฉันต้องการคุณ หล่อนบอกเสียงกระเซา ขณะที่ยื่นปากเข้าไปหาปากของเขาธนุษตระหนักในความสมบูรณ์ของเรือนร่างและความเต็มใจของหญิงสาว แต่เขาไม่มีความปรารถนาแม้แต่น้อยในกามรส ที่หญิงสาวกำลังเสนอให้ ที่ทำให้เขาวิตกอย่างยิ่งในขณะนั้นคือหน้ากากที่เขากำลังสวมอยู่ ด็อกเตอร์วิเลปผู้ทำหน้ากากนั้น กำชับเขาแล้วกำชับเขาเล่า ว่าแม้จะทำด้วยวัสดุที่แลดูไม่ต่างอะไรกับผิวหนังแท้ และสวมได้แนบแน่นสนิทอยู่กับใบหน้าและต้นคอ แต่ถ้ากระทบกระแทกโดยแรง หน้ากากอาจจะขยับเขยื้อนออกจากที่ และทำให้รูปหน้าของเขาเปลี่ยนแปลงไปได้ และยิ่งกว่านั้นถ้าถูกกระชากโดยแรง หน้ากากก็อาจจะหลุดออกมาธนุษ ตะปบลงอย่างมั่นคงที่ต้นแขนทั้งสองของฮิลดาด้วยมือทั้งคู่ เดี๋ยวดันให้หล่อนออกห่าง ฮิลดา เสียงของเขาหนัก เรากำลังจะทำสิ่งไม่ถูกต้อง คุณก็รู้ว่าผมแต่งงานมีครอบครัวแล้ว เมียของคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ คุณอย่าโง่ไปหน่อยเลยอันเดร ฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นของคุณโดยไม่มีเงื่อนไข เรามาสนุกกันเถอะ หญิงสาวต่างชาติตอบด้วยเสียงกระเซาและต่ำ พร้อมกับประโยคสุดท้ายนั้น ฮิลดาสะบัดแขนให้หลุดจากการเกาะกุมของเขา แล้วดึงโดยแรงให้เสื้อบางตัวนั้นหลุดออก เผยให้เห็นทรวงอกที่สล่างและสมบูรณ์ ผิวของหล่อนขาวพองตามลักษณะของคนตะวันตก ธนุษแลไม่เห็นความสล่างสมบูรณ์นั้น เขามองทะลุเลยผ่านผิวหนังของหล่อนเข้าไป และแลเห็นเนื้อกับเอ็นที่ยึดก้อนเนื้อนั้นไว้กับเส้นเลือดหนอยใหญ่ที่ทอดไขว้กันอยู่ เขาเห็นกระดูกซี่โครงของหล่อนที่หุ้มปอดทั้งคู่เอาไว้ และเห็นหัวใจอันโตเท่ากำมือ ที่กำลังพองและหดอยู่ตามจังหวะของการหายใจ มองต่ำลงไปธนุษแลเห็นตับของหล่อน ลำไส้เล็ก และลำไส้ใหญ่ที่ขดไปมาอยู่ในช่องท้อง เมื่อธนุษมองสูงขึ้น เขาก็มองเห็นกะโหลกศีรษะที่ไหลหนังหุ้มของฮิลดา กับเบ้าตาที่กลวงโบปราศจากลูกตาของหล่อน ขณะนั้นเอง หูของธนุษก็ได้ยินเสียงแว่วที่เปล่งออกมาเป็นคำบาลี อันเป็นภาษาที่ธนุษสันทัดน้อยกว่าภาษาต่างประเทศหลายภาษา เขาจำได้แม่นยำว่าเคยได้ยินเสียงนั้นมาก่อนแล้วครั้งหนึ่ง และจำคำแปลได้ด้วย โย นิพพนัตโถ วนาทิมุตโต วนะมุตโต วนะเมวะ ทาวติ ตัง ปุคละเวมะ ปัสสทะมุตโต พันธนะเมวะ ทาวติ ผู้ที่ออกบวชคือเพศบรรพชิต ชื่อว่าผลจากป่าคือกิเลสแล้ว ยังกลับไปสู่ป่านั้นอีก ท่านทั้งหลาย จงดูบุคคลนั้นเถิด เขาหลุดจากที่คุมขังแล้ว ยังวิ่งเข้าไปหาที่คุมขังอีก ในทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น ความสงบอันมหัศจรรย์ ก็แล่นเข้าครอบงำธนุษ เขาปล่อยมือที่กำลังจะยื่นออกไปผลักหญิงสาวให้ห้อยลงข้างกายตามปกติ ภาพโครงกระดูกและอวัยวะภายในที่เห็นเมื่อครู่ก่อนหน้านั้น บัดนี้กลับกลายเป็นภาพของฮิลดา สาวเยอรมันคนเดิม ท่อนบนของหล่อนยังเปล่าเปลือยอยู่ แต่แทนที่ฮิลดา จะโถมร่างเข้ามากอดกุมเขาเช่นทีแรก แมมสาวกลับยืนตะลึงอยู่กับที่เหมือนถูกสะกดด้วยมนต์ ธนุษรู้ตัว ว่าเขากำลังมองหล่อนอยู่ แต่ไม่ใช่ด้วยตาทั้งคู่ ขณะนั้นเขามีความรู้สึกว่ามีตาอีกดวงหนึ่งอยู่ตรงกลางหน้าผากเหนือวางคิ้วทั้งคู่ ตาดวงนั้นจ้องดูฮิลดาด้วยแววตาที่เป็นประกาย แต่ไม่ใช่ด้วยโทสะหรือความขัดเคือง หากเป็นประกายของเมตตาและกรุณา แล้วธนุษก็ได้ยินเสียงตนเองก้องอยู่ ทั้งๆที่ไม่ได้เปล่งเสียงออกไปว่า ขอจงเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่ารังเกียจเบียดเบียนกันและกันเลย ขอจงไม่มีทุกกายทุกใจ รู้จักรักษาตัวอยู่เป็นสุขเถิด ขอจงพ้นทุกข์เถิด ขอจงอย่าไปพรากสมบัติอันได้แล้วมีแล้วเถิด อาการของฮินดาเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลัน ความร้อนรนกระวนกระวายไม่ปรากฏให้เห็นต่อไปอีก หล่อนยืนนิ่งจ้องมองดูธนุษด้วยแววตาอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นแววตาของความทึ่ง ชื่นชมและเลื่อมใส ครั้นแล้วหล่อนจึงค่อยๆเอามือดึงเสื้อที่หลุดลุ่ย ลงมากองอยู่รอบสะโพกให้คลืนกลับเข้าสู่ในตำแหน่งเดิม อันเดร หล่อนเรียกเขาด้วยเสียงค่อนข้างเบาและสั่น คุณก็คงจะพอเดาออกว่า ผู้หญิงอายุขนาดฉันและรูปร่างหน้าตาอย่างฉันต้องผ่านผู้ชายมาแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันพบผู้ชายอย่างคุณ ผู้ชายที่รู้จักควบคุมตนเอง ไม่ตะกละ ไม่กระหาย และไม่หยาบคาย เมียของคุณและลูกของคุณโชคดีเหลือเกิน ที่มีผัวและมีพ่ออย่างคุณ หล่อนเดินกลับไปที่ประตู ก่อนที่จะลับออกไป หล่อนหันกลับมาแล้วบอกธนุษว่า ขอให้คุณโชคดี และขออย่าได้เป็นกังวล ฉันจะไม่รบกวนคุณอีกอย่างแน่นอน ธนุษปิดประตู แล้วกลับมานั่งบนเตียง เขาครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ธนุษรู้ว่าบัดนี้เขาได้ผ่านการทดสอบครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง เขาประสบความสำเร็จในการเผชิญกับกามตัณหา ซึ่งหลายครั้งในอดีตเคยมีอิทธิพลเหนือเขาอย่างรุนแรง เขาสามารถที่จะแลเห็นลักษณะอันแท้จริงของมนุษย์เพศตรงกันข้าม ซึ่งเมื่อก่อนนี้เขาเคยแต่นึกว่าเป็นคู่พิศวาส ที่ให้ได้แต่ความพอใจในทางกาม แต่บัดนี้เขาแลเห็นมนุษย์คนเดียวกันนั้นว่าเป็นแต่ที่ชุมนุมของเนื้อ หนังกระดูก และอวัยวะนานาชนิด ซึ่งชุมนุมกันทำหน้าที่ของมันอยู่เพียงชั่วคราว ในที่สุด มันก็จะผุพัง เน่าเปื่อย และหมดประโยชน์ ไม่ต่างกับสัตว์ชนิดอื่น และที่ธนุษเห็นว่ายิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ แทนที่เขาจะรู้สึกโกรธและรังเกียจฮิลดา เขากลับเกิดเมตตากรุณาขึ้นในหัวใจ ยิ่งกว่านั้นยังสามารถที่จะแผ่พลังของเมตตากรุณาออกไปยังหญิงสาว ซึ่งธนุษแน่ใจว่า เพราะพลังนั้นเอง ฮิลดาจึงสงบลงโดยเร็ว และไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่เขาต่อไปอีก จะอย่างไรก็ตามธนุษก็รู้ตัวด้วยว่า เกสต์เฮาส์แห่งนั้นไม่เป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขาต่อไปอีกเสียแล้ว อดีตผู้บังคับหน่วยปราบปรามกองโจรไม่รู้ว่าเหตุการณ์ทำนองนั้นจะยังเกิดขึ้นอีกหรือไม่ โดยผู้ใดเป็นตัวการ แม้ฮิลดาเองก็อาจจะเปลี่ยนใจ และย้อนกลับมาเสนอตัวให้เขาอีกก็ได้ธนุษออกจากที่พักแห่งนั้นอย่างเงียบๆแล้วตรงไปยังเครื่องโทรศัพท์สาธารณะที่อยู่ใกล้ที่สุด เขาหยอดเงินเหรียญลงไปในเครื่อง แล้วกดเลขหมายที่ต้องการ หลังจากเสียงกริ่งโทรศัพท์เรียก 2-3 ครั้ง เขาก็ได้ยินเสียงนำพลดังมาตามสาย เสียละครับ ธนุษถามด้วยอีกเสียงหนึ่ง นี่ผมเหม็งนะ พระสมเด็จองค์ที่เสียอยากจะได้นะเจ้าของไม่ยอมให้เช่าเสียแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้ล้านหนึ่งเขาก็ไม่เอา นั่นเป็นอานัตสัญญาณ หมายความว่าธนุษไม่สามารถจะพักอยู่ณที่พักแห่งเดิมได้อีกต่อไปแล้ว และนำพลจะต้องหาที่ซ่อนตัวให้เขาใหม่ จบตอนที่ 68 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ